การนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกบริชาติ สวัสดิพละ นายกเทศมนตรีตำบลโพนทอง ได้ขึ้นทอดไตรบังสุกุลไตรรอง เรียนเชิญครับ ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าเป็นองค์พิจารณาไตรบังสุกุลไตรรองในประการนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.